ว่าบ่คิดบ่ฝันว่าอัน
คิดว่าฝันเลย
เป็น
มื้อนี้สิมาฮอด
เป็นแอดมินก็สิมีฮอดมาลัยเนาะค่ะ
<laughs> แต่ละคนเราสูงคุณนาย
เริ่มเก่งเลยเด้พี่น้องครับเริ่มเก่งแล้ว
ป
นี่ค่ะพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งค่ะ
ื
ถ้าติดตามค่ะว่าเป็น
ว่า มื้อนี้เพิ่นสิมีเซอร์ไพรส์มีหยังค่ะ
ผู้ใด อาจจะเป็นของตัวเองก็ได้โอ้ย
อันนี้คือแม่นมค่ะ
ทุกคน
ฮะ
แม่นม
เขาซองเพิ่นไว้นะครับเดี๋ยวจักหน่อยคุณหมอมา
ไม่นุ่มหน่อย
แม่นมน้อย
เขาก็สิได้ทำพิธีในการ
บ่ได้ว่าเด้อบ่ได้ว่า
หรือเรียนเองก็ได้ไม่ใช่ว่าเจ็บ
ให้มันแล้วตัว
นี่นะคะ
โอ้ยเป็นไปไหม
อย่ามาเปิดสินใส่กล้อง
กินออกซะ
นวนครนะคะ
อย่ามาเปิดสินใส่กล้องพี่น้อง
แอดมินเฮาก็สิ
บู
ได้ดูดวงนะครับ อีกบ่ทันโดน
ยังอันหมอหมอไก่มาหรอไปค่ะ
ให้เพิ่นเพิ่นเป่าอยากเบิ่งดวงเด้ครับ
เออตัว
มีแต่คนถามได้แหละตัวอันแอดมินเดี๋ยวเบิ่งดวงไปเนาะค่ะ
เอามานี่ลูกพี่มาสิ
ไงเบิ่งดวง
ฮะ
เบิ่งดวงกันบักอย่างคักเลยล่ะมื้อนี้
ดีมาแล้วแมันบ่
แต่ว่าบ่เบิ่งอยู่นี่เด้คนหลายมันหลายช่องโพด
เอาสิ
สิไปอัดเบิ่งในรถตู้
วันนี้เรามาลุ้นกันค่ะว่าอันนี้ของใคร
เอ อสะอ่อนเนาะ
เนี่ยนี่เอฟซีแม่แก้มหลายบ่ค่ะค่ะ
ของใครของใคร
โอ้ยขอบคุณเด้อค่ะ
นี่ค่ะ เพิ่นก็กำลังเฮ็ดมาลัยให้อันทางแอดมินค่ะพี่น้อง
เออเออเออ
ที่จริงว่ามันเพิ่นบ่แม่นมันมันแอดมินแม่แก้มหรอกครับโอ้มันบ่แม่นอัน เอฟ ซี แม่แก้ม
อิหยังค่ะ
โอ้ยข้อยลงปากก็บ่เว้าดอกมื้อนี้ <laughs> มันบ่ซื่น
แม่เพิ่นกำลังเฮ็ดมาลัยให้แอดมินค่ะ เนี่ยค่ะ
เทคนิคค่ะ
อีหอนมึงบอกให้กูสงสัยแหมมึงบอกมันจบอยู่นี่
เออ
คือจัง เออสมองเบลอไหมคือจังอยากกินตำบักหุ่งนี่แหละมัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นน้ำตาไหลอาบแก้มไงบ้าง
เพราะว่า ล่ะเอ้ย
ตอนนี้ทางกัน
ซอยอ้ายนี่ล่ะ
ดี
จาน
ตื่นเถอะ
สั่งขยายสังกะสีเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
ขยายเฮ็ดหยังแต่นี่ก็บ่มีหม้องจอดรถอยู่
ตื่น
ขอบคุณค่ะ
ตื่นได้แล้ว
นายยื้อ
ปลูกอ้ายปลูกอ้ายนั่นล่ะ
ของใครไม่รู้ รู้หน้าเวทีพร้อมกันเลยค่ะ
มา ลุ้นกันค่ะว่า
เราไปดูหน้างานกันเลยค่ะ
มาลัยพวกนี้สิเป็นของ
พี่ภูเก่งมาก วันนี้เป็นขี้ตมค่ะ มาว่าดีแท้ แต่มันแห้งแล้วค่ะหมองข้างในแต่ว่าข้างนอก ข้างหลังคือมันเป็นน้ำจืด แต่ไม่มีฝนค่ะ พื้นที่แดงแห้งกินกินแต่หลังเวทีหมอลำอยู่น้ำหุ้งค่ะ เกิดเหตุน้ำหุ้งหน้าหลังเวทีค่ะหน้าเวทีแห้งกินกินเลยค่ะ เวทีซ้อนเวทีค่ะวันนี้ โอ้ยเสียงเพลงอันนี้เขาอีกแล้วย่างหนีเกิน เสียงเพลงตุ่ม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 ไม่เหรอเอามาเต้นดีแต่แม่ว่ามันโคโยตีเก่าบ่อู้มันคืออันเต้นซุ่มบาใช่ไหมบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ
เฮียของเรื่องมาแรกไงมันหอนเลย
ย่างมานี่กับเพลงฝรั่ง
เอาไม่เอารถไฟมาเนี่ยฮะเนี่ยใช่ใช่บีบแต่ไปใช่ ยังเย็ด คุณก็จะไปสัมผัส
สบายบ่ได้เพลงฝรั่งเพลงฝรั่งเต็มมากลากโอ้ยยังเสิร์ชมาสามเที่ยก็ยังเห็นผู้หญิงเพิ่นยังอยู่หม่องเก่าอยู่
หมองเก้าไหนไปย่างไปเก็บของสามเที่ยวเอาของมาไว้มันเข้าไปบ่ได้มันฮ้อนย่างออกมารับอากาศข้างนอกถ้าเพิ่นเปิดพัดลมสิฟ้าวแต่งหน้าแต่งหน้าซ่า
คือว่าอั่นไปออกช่องเพจพ่อเอกไปร้องเพลงมือเดียวเพจเขาตึกปิดเลย
อยู่
ร้องเป๊ะหลายมันเป็นซั่นล่ะ
บ่เพิ่นเออบ่เพิ่นน่ะอยากให้ร้อง
อืม
ร้องร้องร้องเพิ่นคุมให้ร้อง
อืม
เพิ่นให้เพิ่นให้ตีป้อมนี้
ไอ้ตีบัม
เพิ่นยื่นข้อเสนอแบบเงินเว้าซื่อซะร้องคาราโอเกะได้หลายกว่าอยู่หน้าเวที
บ่
อยากอายบ่
บ่ว่าดิแท้
อีหลี
ร้องเพลงหยังมันคือปิดเพจเขาเจ้า
อีหลี จำบ่ได้ร้องเพิ่นบอกร้องเพลงก็ร้อง
ปีใหม่กับแฟนบ่
คือก็คือกดกดเพลงหยังขึ้นมาก็ร้องร้องร้องเพราะว่ามันมีจอ
อ๋อคือสิเป็นอันตู้หยอดเพลงแท้
เออก็จังซั่นล่ะเพราะว่าได้เงินเด้เออเพิ่นให้เงิน
คุณแม่ อ๋อเพิ่นหยอดเพลงใดเราก็
แม่นค่ะเพิ่นก็ให้เงิน
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ก็ลีเลียลึด
ก็ยังว่า หลายกว่าหน้าเวทีแม่ว่า
โอ้เพลงฝรั่งเปิดใส่เราอีกแล้วเดะถ่ายบ่ได้เดะบัดนี้คลิปนี่เพลงฝรั่งมาแล้ว
พอเศร้าก็เศร้าเด้บัดนี้
อือบ่เซาก็เซาถ่ายเด้อ
พอเศร้าก็เศร้า เออเศร้าทายเด้ใหญ่ไปมื้อนี้ใหญ่ไป
เราก็มา
เด้พักผ่อนพักหยังเด้อปอมแปมเว้ย
พักอยู่ตั่วแม่
เด้แม่บ่
มายืมเงินโอ้มายืมทองอยู่คอไปขายมาเลี้ยงคอนวอยแหน่
อันมันลำบากปานนั้นก็อย่าเฮ็ดต่อลูกมันบ่ได้เป็นบุญมันเป็นบาป
เอ้าก็ยืมแหมยืม
มันเบียดเบียนแม่ตัวนั้น
เอ้าแม่นอยู่ติ
เออ
เอ้าแม่เดือดร้อนอยู่ติว่าอยู่นี่
เดือดร้อนเด้นี่
<laughs>
ว่าแบบนี้แม่เดือดร้อนเต็มๆเลยลูกคนอื่นบ่เดือดร้อนดอก
บ่
เออ
นึกว่าโอ๊ยยืมใช้ยืมสอยจักหน่อยซั้นเดะ
ไปไปเฮาสิไปควงผู้บ่าวไปหาเที่ยวงาน
แน่
นี่ผู้บ่าวใหม่เฮา
เขาคือผสมเหล้าแต่เขาเขาคือแต่งตัวผสมเหล้าแต่เขา
อีพ่อจะไปเตะบอลไสบ่
นั่นว่าตัวเขาจะพาไปไปหาซื้อพัดลมมาเลย
เบิ่งคุณหญิงกับคุณชายเพิ่นแหน่พี่น้อง
เขาเป็นคนขับรถเราคนขับรถครับ
อืม
นี่ยืมลง พ่วงไปหาเที่ยวงานเฮาเฮามันบ่
คนขับรถครับ
บ่อยากย่างผู้เดียว
เชิญเชิญเชิญคุณนายครับผมเชิญครับ
นั่นเพิ่นน่ะ
นายครับเชิญครับ
ไปทางไหนครับไปทางไหน
ไปทางนี้ไม่มีอะไรกินหรอกค่ะ
มาซื้อของ
เดี๋ยวไปหา
ตีลังกากลับหลังนุ่นค่ะ
ตีลังกากลับหลังเลยเหรอผมผม
จ้ะ
ออกไปทางนี้
เคยทำ
ออกไปทางนี้
วันนี้เป็นคนขับรถของคุณหญิงลุงนภาใช่ไหมคะ
ครับผมคนขับรถครับ
โอ้บัดได้เท
แม่คะหุ่นนี่อันถ้าเบียร์แหละก็ส่งต่อเด้อค่ะ
บัดได้เทเนาะโอ้สิได้กินข้าวกับหยังกันละมื้อนี้
ค่ะ
สิกินอยู่บ่ข้าว
ยินดีค่ะยินดีชมต่อให้
เฮ้อแม่เจ้าสิกินอยู่บ่ข้าว
ก๋วยเตี๋ยวไปเอาหรอไป
ตามติดชีวิต
ก็นั่นเดียว
จังสั่นก็เอากล้วยซะ
กล้วยมีเด้ออยู่ในเต็นท์แม่เด้อ
ขอหวีหนึ่ง
นั่น
มันมาเต็มหวีหรอกแม่หวีแล้ว
โอ้ยนี่เด้คนเหมาน้ำ
เย้
ว่าแล้วว่าผู้ใดเหมาน้ำ
Happy birthday นะคะ
Happy birthday to you you hey
สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยเด้
รวยกว่าเก่ารวยกว่าเก่า
อ
ให้พี่เบิร์ดพอดีเอาใหญ่ท้ายรวมมาเนี่ยเอาแม่
เฮ้ยใส่รถหลายใหญ่เป็นใหญ่ดอกว่าเป็นหยัง
อันพ่อท้ายรูปนั่นมาครับว่า
ปาดกล้องไดมอนด์
วันนี้เป็น
สวัสดี
ไหม
วันคล้ายวันเกิดของ
ค่ะ
อ๋อครับผม
น้อง
ครับผม
เอาเอาถือให้ในปัง
นี่ค่ะ วันเกิดน้องไดมอนด์ค่ะพี่น้อง
อันนึง
ปินทางนั้นมาปินทางนั้นมา
เดี๋ยวแม่หันหน้าแม่จ๋าหนึ่งสอง
นี่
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 เลิศเลิศค่ะเลิศเลิศ
หนึ่งสองสาม
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแหงรวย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 ปังปัง
ดู
ครับ
ปัง ครับ
อันนี้บ้านฮักไดมอนด์ครับแม่
บ้านฮักติ
บ้านห้างไดมอนด์เห็นสับหูโปกโปกอยู่ข้างหลัง
มีมีอีก
เอ้ยไปซองมาแล้ว
บักม่วง
ไปซองมาแล้วเรียบร้อย
ไปส่งมาแล้วโอ้
เอ่อมี
คือเฮาต้องแบบว่าเลิศเลิศเด้
ก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหม
เฮาต้องตามติดทุกสถานการณ์เด้
คุณแม่จะ
ถ้าต้องติดทุกสถานการณ์
ไปตูดกิน
ปะ
คุณแม่จะซีมอยู่นะจ๊ะ
ขอใส่คำนี้เลยตูด
เสียกินน้ำยูไม่ต้องไปตู้เอาดอก
บ่
แมน
ไปย่างรอออมแอมมาซ้ำทายเพิ่นเห็นหน้านะ
<laughs> แอมเปียจังหน่อย
เออ
ไปย่างรอมาสองรอบล่ะ
นิดหนึ่งนิดสองนิดสาม
เอามาเร็วๆมาเร็วๆเด้อมาเด้อผู้ใดบ่มามันเหมือดก่อนเด้นี่
ไดมอนด์เลี้ยงน้ำค่ะมาเด้อ
ช้าหมดนะ ช้าแล้วหมดนะจ๊ะ
มาเด้อค่ะพี่น้อง
เนี่ย
ค่ะพี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ